วันนี้เวลา 18:32 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังสวนสาธารณะเบญจกิติทรงเปิดสวนป่าระยะที่ 2-3 โดยรัฐบาลได้สนับสนุนการจัดสร้างสวนสาธารณะเบญจกิติเพื่อเข้าร่วมเป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งเห็นชอบให้ย้ายโรงงานยาสูบทั้งหมดไปอยู่ส่วนภูมิภาคและให้พัฒนาพื้นที่เดิมของโรงงานยาสูบเนื้อที่ประมาณ 450 ไร่เป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่โดยให้กระทรวงการคลังกรมธนารักษ์เป็นผู้รับผิดชอบโครงการซึ่งในปี 2537 สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานชื่อสวนสาธารณะแห่งนี้ว่าเบญจกิติ แบ่งพื้นที่เป็นสวนน้ำเนื้อที่ 130 ไร่แล้วเสร็จเมื่อปี 2547 และสวนป่าเนื้อที่ 320 ไร่แบ่งพื้นที่จัดสร้างเป็น 3 ระยะซึ่งการยาสูบแห่งประเทศไทยเป็นผู้สนับสนุนงบประมาณจัดสร้างต่อมาในปี 2559 กรมธนารักษ์ได้จัดสร้างสวนป่าระยะที่ 1 เนื้อที่ 61 ไร่แล้วเสร็จและส่งมอบให้กรุงเทพมหานครเป็นผู้ดูแลบำรุงรักษาและบริหารจัดการแล้ว ในการนี้ปลัดกระทรวงการคลังและอธิบดีกรมธนารักษ์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกและเหรียญเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเหรียญที่ระลึกประดับแถบแพรในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีโอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการสวนป่าเบญจกิติ ซึ่งจัดแสดงประวัติความเป็นมาของสวนป่าระยะที่ 2-3 โดยกรมธนารักษ์ได้ดำเนินโครงการจัดสร้างสวนป่าระยะที่ 2-3 เนื้อที่ 259 ไร่เมื่อปี 2563 ภายใต้แนวคิดสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการปลูกป่าในใจคนมุ่งเน้นให้มีพื้นที่สวนป่ามากที่สุดเก็บรักษาต้นไม้เดิมไว้ทั้งหมดและปลูกต้นไม้เพิ่มในโครงการกว่า 7,000 ต้นเพื่อสร้างเอกลักษณ์ของสวนป่าให้มีความโดดเด่นจึงกำหนดให้มีพันไม้ใหญ่แตกต่างกันไปในแต่ละจุดเพื่อให้มีต้นไม้หลากสีสลับและหมุนเวียนกันแต่ละฤดูและมีเส้นทางเดินทางวิ่งทางจักรยานมีต้นไม้กั้นเป็นสัดส่วนระยะทางรวม 4 กิโลเมตรและมีทางเดินลอยฟ้าระยะ 1.6 กิโลเมตรเพื่อให้ประชาชนได้ชื่นชมทัศนียภาพของสวนป่า